ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการแล็บเตอร์ไม่ใช่เกยโอ้ยเย่นะครับวันนี้เราก็ในเกม GTA V อีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะฮะเย่นะครับวันนี้เราก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับนี่ก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟนี้นะครับก็แนะนำเซิร์ฟนี้เลยนะครับฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ข้อมูลนะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอันนี้พี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตามมาจากคลิปนี้นะครับจาก RAP'TUM GAMER นะครับแล้วไปแจ้งนายกนะครับที่ Discord นะครับรับไปเลยกาชา donate นะครับ SS1 นะครับคนละ3ลูกเลยนะครับแล้วก็กาชาโปรโมทนะครับ10ลูก แถมฟรีไปให้นะครับถ้าตามมาจากคลิปนี้นะครับโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับเราก็ทำการกด connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปกันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเมื่อคุณผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟมาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับในตึก Job Center นะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้พี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับโอเคตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดนะครับแล้วก็ออกไปข้างนอกกันดีกว่านะครับส่วนปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็ต้องทำการกดปุ่ม F1 นะครับ F1 นี่ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ต่อมากด F2 นะครับก็เป็นการเปิดกระเป๋านี่ UI กระเป๋าก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ด้านบนก็สามารถคลิกได้นะครับส่วนด้านซ้ายก็จะมีช่องนะครับสามารถนำของมาใส่ได้นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด F3 นะครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันหรือว่าท่าทางต่างๆนะครับอันแรกก็จะเป็น dance นะครับนี่เป็นท่าเต้นนะครับประมาณนี้เลยส่วนอันนี้ก็จะเป็นท่าทางเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นสวัสดีอะไรประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับมีหลายลูกเล่นนะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด F5 นะครับ F5 ไม่มีอะไรกด F7 นะครับ F7 นี้ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้หรือว่าบิลนะครับแล้วก็ต่อมากด F9 นะครับก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับก็มีด้วยกันประมาณ3แบบนะตอนนี้นะครับก็จะมีอุ้มมีขี่หลังแล้วก็แบกนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด F10 นะครับนี่ก็จะเป็นตลาดกลางนะครับ Economy นั่นเองนะครับของขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้แบบว่าเงินดีนะครับก็น่าจะเป็นพวก เนื้อหมูป่านะครับ130 บาทเลยนะครับแล้วก็มีกล้วยแพ็คนะครับประมาณ70 บาทตามนี้เฮ้ยมีหลายอย่างอยู่นะเพียบเลย แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม M นะครับปุ่ม M ก็เป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าประมาณนี้เลยอันนี้ก็ถอดเสื้อนะครับอันนี้ก็ถอดกางเกงนะครับก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับจะได้หล่อๆนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม delete ก็เป็นการเปิด scoreboard นี่ UI scoreboard ก็ตามนี้เลยนะครับโชว์ชื่อ job เบอร์โทรศัพท์นะครับ ID แล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์นะครับเซิร์ฟนี้นะครับมีคนเล่นตอนเย็นประมาณเกือบ50คนเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้พี่อัดก็เป็นช่วงตอนเช้านะครับคนเล่นอยู่ประมาณ8คนเองนะครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าตู้ ATM แล้วเดี๋ยวพี่ขอทำการเบิกเงินก่อนนะครับ ใส่การ์ดเข้าไปนะครับโอเคก็มีเงินอยู่ในธนาคารประมาณ 5,000 บาทนะครับก็ทำการกดถอนออกมาก่อน โอเคกดถอนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นั้นนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะฮะนี่นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเงินนะครับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะเซิร์ฟนี้นะครับในตัวประมาณ 5,000 นะครับแล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 5,000 นะครับที่เราไปเบิกมาเมื่อกี้นะครับโอเคแล้วก็จะมีบัตรประชาชนนะครับแล้วก็จะมีกล่องผู้เล่นใหม่นะครับอันนี้เราก็ทำการกดใช้นะครับ นี่ได้ของฟรีมาเพียบเลยนะครับได้อะไรมาบ้างนะครับก็จะได้เป็นกล่องซ่อมนะครับมา2อันแล้วก็กล่องตีตู้นะครับ1อันแล้วก็เป็นกาชารถเริ่มต้นนะครับมาให้1อันนะครับนี่ก็ทำการกดใช้เลย เฮ้ยได้คันไหนโอ้โหได้เป็นคันนี้นะครับโอเคก็ตามนี้ละกันนะครับรถก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นกาชารถโลนะครับเซิร์ฟนี้แจกกาชารถโลด้วยนะครับนี่ก็ทำการกดใช้นะครับ นี่ได้รถทำงานมาแล้วนะครับเป็นรถ60โลนะครับคันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับว้าวโอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นกาชาเริ่มต้นนะครับมาให้อีก10กล่องนะครับแล้วก็จะมีขนมปังนะครับบัตร reskin หรือว่าตั๋วนะครับสัญญกรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวก็สามารถกินได้นะครับนี่ เป็นไงเฮ้ยโคตรเท่งำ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  โอเคแล้วก็ส่วนกาชาเริ่มต้นนะครับมาเดี๋ยวพี่ทำการเปิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะนี่รอบเดียวพอไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับ ว้าวได้เงินมาประมาณ 1,000 บาทเลยนะครับตอนนี้เราก็จะเหลือกาชาอีกประมาณ9กล่องนะครับก็จะเก็บเอาไว้นะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจภายในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรตรงไหนบ้างนะครับ โอเคก็ทำการเปิดแผนที่ก่อนครับนี่ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เลยว้าวเป็นไงนี่ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดสีส้มนะครับมันก็จะมีกาลาดสีส้มนะครับกาลาดสีม่วงนะครับกาลาดสีเหลืองกาลาดสีเขียวนะครับกาลาดสีฟ้ากาลาดสีแดงนะครับ สำหรับใครนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับก็มา3คนนะครับขึ้นไปนะครับรับรถ R32 ไปเลย1คันแล้วก็กาชาโปรโมทอีก30ลูกนะครับส่วนมา5คนนะครับ5คนเลยก็รับรถ R32 ไปเลย2คันนะครับแล้วก็กาชาโปรโมทนะครับ50ลูกนะครับส่วนมา10คนนะครับรับรถไปเลย R32 ฟรี4คันนะครับแล้วก็กาชาโปรโมท100ลูกไปเลยโอ้โหคือแบบแจกของแบบโคตรโหดนะครับ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตลาดโลกนะครับก็สามารถนำของนะครับถูกกฎหมายแล้วก็ของผิดกฎหมายนะครับมาขายได้เลยนะฮะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นร้านค้าทั่วไปหรือเปล่า อ๋อเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับมีอุปกรณ์ทำงานขายด้วยนะครับก็จะมีขนมปังมีโทรศัพท์ก็ทำการซื้อเอาไว้เลยนะครับมีที่ขุดนะครับบัตรทำงาน 1,000 บาทนี่แล้วก็มีเบ็ดตกปลานะครับเหยื่อตกปลาเครื่องจี้เหล็กลำโพงนะครับสเก็ตบอร์ดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรถอีแตน craft อาหารนะครับโอเคแล้วก็สามารถ craft อันนี้ได้นะครับชุดเบอร์เกอร์พร้อมน้ำนะครับแล้วก็น้ำผลไม้รวมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเบิกรถนะครับเดี๋ยวเราทำการเบิกรถกันดีกว่านะครับไม่รู้ว่าจะได้เป็นคันไหนนะครับรถทำงานหรือว่ารถเริ่มต้นนะครับ โอเคอันนี้เป็นรถเริ่มต้นนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเก็บรถนะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับก็เสียเงินประมาณ1บาทนะครับในการเก็บนะโอเคปะแล้วก็ทำการไปเบิกรถคันใหญ่ๆดีกว่านะครับเป็นรถทำงานนะครับ โอเคคันนี้เลย รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับกดตัว B คาดเข็มขัดนะครับ โอเคปะแล้วก็เดี๋ยวไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับตรงนี้ก็มีสระน้ำด้วยนะครับสามารถมาว่ายน้ำพักผ่อนได้นะตรงจุดนี้นะครับที่กาลาด ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับแล้วก็จอดรถไว้ตรงนี้เลย โอเคปะเราเข้าไปดูกันครับว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับ โอเคเปิดมาก็เป็นรถทำงานนะครับ120โลนะครับประมาณ 160,000นะครับก็มีหลายคันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถผู้เล่นใหม่นะครับจักรยานมอไซค์รถแนวสปอร์ตนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นซุปเปอร์คาร์นะครับ เฮ้ยก็ถือว่าเท่อยู่นะมีหลายคันเลยนะครับ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อเลยนะครับส่วนพวกหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับก็จะมีตำรวจนะครับมีหมอแล้วก็มีช่างนะครับรับสมัครหน่วยงานนะครับจำนวนมากเลยนะครับใครอยากเป็นผบ.ตร.อยากเป็นรองผบ.อยากเป็นหัวหน้าหมอนะครับอยากเป็นหัวหน้าช่างนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสน. Police Station แล้วนะครับด้านหน้าก็จะมีป้อมยามนะครับตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับทางเซิร์ฟก็ลง map สน.ใหม่นะครับด้านในก็จะสวยๆงามๆเลยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่โรงพยาบาลกันไป let's go ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับทางเซิร์ฟก็ลง map โรงพยาบาลนี้ไปนะครับนี่ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหภายในตึกก็ดูหรูหรามากเลยนะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวเราทำการเปิดแผนที่ดูก่อนนะครับส่วนอู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับก็น่าจะอยู่ตรงนี้เลยไปแล้วก็ไปที่อู่ช่างกันคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างกันแล้วนะครับก็อยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะแต่งรถนะครับก็ต้องให้ช่างแต่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าพี่มีเมนูแอดมินอยู่นี่หว่านะครับก็เดี๋ยวขอทำการแต่งรถดูหน่อยนะครับเปลี่ยนแค่สีก็พอนะครับ โอเคเอาสีไหนดีอ่ะ สีชมพูก็หวานแหววไปสีแดงไหมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน โอเคก็เอาเป็นสีนี้ละกันนะครับ เปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับจุดด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีรูปตัว A นะครับเนี่ย ตัว A ตรงนี้นะครับข้างๆกับอู่ช่างนะครับจะเป็นจุดโซน AFK นะครับสามารถมายืน AFK ได้นะครับประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดขายของแล้วนะครับหรือว่าจุดรับซื้อนะครับจะมี NPC นะครับยืนอยู่ด้านในนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับซื้อนะครับเราไปฟาร์มอาชีพมาแปรรูปเสร็จแล้วใช่ไหมหรือว่า process เสร็จแล้วก็นำมาขายตรงนี้เลยนะครับนี่ก็คือจุดรับซื้อนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบความเครียดด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามบินแล้วนะครับเซิร์ฟนี้มีระบบ War Zone ด้วยนะครับส่วนวิธีการไป War Zone นะครับต้องมาทำการวาร์ปตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีจุดวาร์ปอยู่นะครับสามารถเก็บรถตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าพี่ไม่เก็บรถละกันนะครับ โอเคล็อกรถด้วยนะครับ จุดวาร์ปอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็กดตัว E นะฮะ โอเคแล้วก็วาร์ปไปที่ War Zone นะครับจะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับ นี่เป็นไง เฮ้ยโคตรสูงอ่ะคุณผู้ชมดูดินะครับแต่ว่าไม่สามารถลงไปได้นะมีกระจกกั้นไว้อยู่นะครับก็สามารถมาฝึกซ้อมต่อยตรงนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ไปแล้วก็ลงไปข้างล่างกัน ตอนนี้เราก็กำลังขับรถนะครับไปที่เลเบลนะครับเลเบลเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ที่สนามบินทะเลทรายนะครับส่วนพวกกิจกรรมนะครับภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับกิจกรรมก็จะมีพวกชิงธงนะครับแล้วก็เก็บ airdrop นะครับส่วนในอนาคตนะครับก็เดี๋ยวจะมีอย่างอื่นเข้ามานะครับพวกไตกีฬานะครับอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ เลเบลก็อยู่ทางด้านหน้าแล้วนะครับส่วนพวกงานดำหรือว่างานผิดกฎหมายนะครับที่ตำรวจจับนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีจกปูนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ก็จะมีพวกจกสายไฟแล้วก็ขายยาแล้วก็ปล้นร้านค้านะครับ นี่เลเบลนี่อันนี้คือทางเข้าเลเบลนะครับก็ตกแต่งประมาณนี้เลย โอเคก็จอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับ ล็อกรถด้วยนะครับ โอเคไปเราเข้าไปดูที่โต๊ะ craft กันนะครับด้านซ้ายนี่เป็นตู้เซฟหรือเปล่าเนี่ย เป็นตู้เซฟนะครับก็สามารถมาเก็บของตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นโต๊ะ craft อาวุธ นี่อาวุธเซิร์ฟนี้เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับนี่มีหลายอย่างเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกบลูพินนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อุปกรณ์ทั่วไปนะครับกุญแจตู้เซฟนะครับมีแหวนแก๊งด้วยนะครับ โอเคก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานสุจริตกันดีกว่านะครับหรือว่างานฟาร์มทั่วไปนะครับ แล้วก็งานนะครับงานถูกกฎหมายทั่วไปเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเก็บหอยมุกนะครับเก็บกล้วยเก็บเห็ดเก็บแตงโมเก็บมะม่วงเก็บส้มนะครับเก็บฟักทองนะครับฆ่าหมูแล้วก็ฆ่านกฆ่าวัวนะครับแล้วก็มีขุดคริสตัลนะครับจี้เหล็กแล้วก็ตัดขอนไม้นะครับมีตกปลานะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบล่าสัตว์ด้วยนะครับก็สามารถไปล่าสัตว์ได้นะครับที่เกาะนะครับต้องทำการเช่าเรือนะครับแล้วก็ขับไปยังเกาะนะครับก็จะมีพวกอาวุธนะครับให้เช่าแล้วก็รถให้เช่าประมาณนี้เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จุดเก็บส้มแล้วนะครับโอเคก็ทำการ จอดรถเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ล็อกรถด้วยนะครับเดี๋ยวมีคนมาขโมยได้นะครับโอเคนี่ก็คือจุดเก็บส้มนะครับก็ทำการกดตัว E นะครับก็ทำการเก็บเก็บเร็วมากเลยนะครับประมาณ3วิเสร็จนะครับตอนนี้เราก็ได้ส้มมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่แบบว่าน่าทำมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับนี่เราก็ได้ส้มมาแล้วนะครับ3อันนะครับก็เก็บได้สูงสุดประมาณ60อันเลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราเก็บเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีจุด process อยู่นะครับมันอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจุด process หรือว่าจุดแปรรูปนะครับ นี่รอแป๊บเดียวนะฮะเราก็จะได้เป็นอะไรมา นี่ได้เป็นน้ำส้มมานะครับประมาณนี้เลย โอเคครับก็ไปบ้างครับกับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคก็ฝากด้วยละกันโอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ลืมกดไลค์กด Subscribe และก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก